สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มไฟสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงหัวข้อ Design of a Fuzzy Logic Control System for Aquarium Temperature and Oxygen Regulation for Betta Fish ค่ะสำหรับหัวข้อที่เราจะกล่าวถึงในคลิปนี้นะคะ ก็จะมี Pain Point ของดีไซน์นี้ค่ะ Architecture of Fuzzy Logic Control System ค่ะ Architecture of Fuzzy Logic Controller Fuzzy Knowledge Based Design System Demo using MATLAB และ Reference ค่ะ ในส่วนของ Pain Point นะคะ ข้อแรก ระดับออกซิเจนที่ไม่คงที่ นั่นคือเมื่อปริมาณออกซิเจนในน้ำอาจลดลงอย่างรวดเร็ว เมื่อปลาในตู้เนี่ยมีจำนวนมากค่ะ หรือเมื่อเราให้อาหารนะคะ ค่าออกซิเจนจะลดลงในช่วงกลางคืน เนื่องจากพืชน้ำเนี่ยมีความสามารถในการสังเคราะห์แสงลดลง ข้อ สอง นะคะ Conventional Control อาจไม่แม่นยำหากใช้งานแบบเปิดปิดตามค่าคงที่ อาจทำให้เครื่องปั๊มลมทำงานบ่อยเกินไป หรือหยุดนานเกินไปจนเกิดความผันผวนของค่า ดี โอ การปรับจูน พี ไอ ดี Control อาจยุ่งยาก เมื่อสภาพแวดล้อมและพฤติกรรมของระบบ เช่น จำนวนปลา คุณภาพน้ำ เปลี่ยนแปลงไปค่ะ
ก็อันนี้จะเป็นส่วนของ architecture ของ Fuzzy Logic Control System ครับ ก็คือเข้ามานะครับ ก็จะเช็ค air pump ก่อน ไปที่ Fish Tank ครับ จากนั้นก็จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับออกซิเจนครับกับเทอร์โมมิเตอร์ แล้วส่งกลับไป Fuzzy Logic Controller ครับ แล้วก็วนเหมือนเดิมครับ ในรูปนี้ครับ ต่อมาครับก็เป็น Architecture of Fuzzy Logic Controller นะครับ ก็จะมี crisp Input ครับเข้ามาใน Fuzzification ครับ ไปที่ต่อไปที่ Inference Engine ครับ ก็จะส่งผ่านไปที่ Fuzzy Rule Base ด้านล่างนะครับ แล้วก็จะส่งกลับขึ้นมาครับ ไปทำต่อที่ Defuzzification ครับ ก็จะออกมาเป็น crisp Output ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ควบรวมอยู่ใน เอฟ แอล ซี คือครับ หรือว่าที่เรียกว่า Fuzzy Logic Controller ครับ
ในส่วนของการ define input output linguistic variable นะครับ ในตัวของ fuzzy set นั้น เราจะมี input เป็น dissolved oxygen กับ temperature นะครับ โดยที่ dissolved oxygen เนี่ยจะมีหน่วยเป็นมิลลิกรัมต่อลิตรครับผม แต่ว่าเราจะเอามา define ได้เป็น very low low medium high แล้วก็ very high ครับ ส่วนของ temperature นั้น ก็จะเป็นหน่วยองศาเป็นเซลเซียสครับ สามารถตีความได้เป็น cold cool normal warm แล้วก็ hot ครับ ในส่วนของ output นั้น จะเป็น air pump power ครับว่า ซึ่งเป็นอยู่ในเซตตั้งแต่ ศูนย์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ก็จะมีการ define ค่าเป็น very low low medium high แล้วก็ very high ครับ ในส่วนของ fuzzy rule นะครับ เราจะมีทั้งหมด ยี่สิบห้า เซต ยี่สิบห้า rule นะครับ โดยที่จะมีเงื่อนไขแตกต่างกันไปครับว่า input input เป็นตัว dissolved oxygen กับ temperature level นะครับ ว่าจะได้เป็น air pump power ระดับไหนนะครับ โดยที่จะจะออกมาไม่ซ้ำกันนะครับ ได้ทั้งหมด ยี่สิบห้า เซตครับ
ครับผมต่อไปคือการ demo ครับ ก็ขั้นแรกเราทำการเปิดไฟล์ Fuzzy ของเราขึ้นมาครับ อันนี้คือหน้าตาของ Fuzzy ของเรานะครับ ก็เราใช้เป็น Mamdani ครับ แล้วก็ Input มี สอง Input ครับ อันแรกก็คือเป็น Dissolved Oxygen เป็นออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำ สอง คือเป็นตัวของอุณหภูมิครับ แล้วก็ Output ก็เป็น ตัวของ เอ่อเปอร์เซ็นต์กำลังของ Air Pump ครับ ต่อไปในส่วนของ Membership Function ครับ ก็ จะแบ่งเป็น ห้า ครับ ห้า ช่วงครับ ก็คือ very low low medium high แล้วก็ very high ครับ ในส่วนของ dissolved oxygen จะอยู่ในช่วง ห้าถึงหก ครับ แล้วก็ type เป็น Gaussian ครับ temperature ก็เหมือนกันครับ แบ่งเป็น ห้า ช่วง cool cold normal warm และ hot range ก็จะอยู่ในช่วง ยี่สิบถึงสี่สิบ ครับ ใช้ Gaussian เหมือนกัน Air pump เหมือนกันครับ very low low medium high very high อยู่ในช่วง ศูนย์ถึงร้อย ครับ type Gaussian เหมือนกัน ต่อไปในส่วนของ rule นะครับ rule เราจะแบ่งเป็น ยี่สิบห้า rule ครับ ก็ตามที่เห็นใน คลิปวิดีโอ ต่อไปครับจะเป็นตัวของ rule ที่ ที่เราทำไว้นะครับ ก็ ถ้าเราปรับเอ่อ dissolved oxygen เป็นศูนย์ครับ เป็นห้าครับ แล้วก็ temperature ยี่สิบ air air pump power ที่ output ออกมาจะได้ แปดสิบแปด ครับ ก็คือกำลังเราจะเปิด แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับผม ถ้าเราปรับ dissolved oxygen สูงสุดเลยคือ หก แล้วก็ temperature หก เลย air pump เราอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็ ประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็นของ surface ครับผม ครับผมก็ ขอจบ การนำเสนอ demo เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ในส่วนของ reference ของกลุ่มแล้วนะครับ มาจาก reference นี้ทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของการกำหนดชนิดปลาใน Fuzzy เอามาจากอ่า reference อันที่ สอง ของ หน้านี้นะครับ ใน research นี้ก็จะมีการกำหนดของอุณหภูมิปลากัดนะครับ ว่าปลากัดเนี่ยสามารถอยู่ในอุณหภูมิไหนได้ แล้วก็จะมีการทำงานของปั๊มอยู่ในนี้ ด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วน Research อันที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น Research ของอ่าควบคุมตัวควบคุมอุณหภูมิใน Fuzzy Logic ของเรานั่นเองครับ ส่วนอันที่สามนะครับก็ก็จะคล้ายๆกันเลยครับ ก็จะเป็นตัวควบคุมอุณหภูมิใน Fuzzy Logic Control เหมือนกันครับ พวกเราก็เอามาปรับใช้ ในส่วน reference อันที่สี่นะครับก็จะเป็นตัวควบคุมอุณหภูมิเหมือนกัน เช่น เช่นเดียวกันกับตัว Research เมื่อกี้เลยครับ ตัวส่วน Research อันที่ห้านะครับ ก็จะเป็น คอนเซปต์ของ Fuzzy Logic Base ที่เรานำมาประยุกต์ใช้นั่นเองครับ ในส่วน Research นี้ก็จะเป็น ตัวควบคุมน้ำในในอควาเรียมนั่นเองครับ ตัวควบคุมอุณหภูมิ แล้วก็ตัว ควบคุม ค่า พี เอช แล้วก็ค่าปั๊มต่างๆในอควาเรียมครับ
สมาชิกกลุ่มฝ่ายนะคะ ประกอบไปด้วย นายพงศกรวีระบุรุษพงศธร นายจิรพลศรีแสงน้อย นายอติพลเดชาวงศ์ณอยุธยา นางสาวเบญจมาศเหมาะช่วย และนายปุญญาพัฒน์จันทคุณ ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ที่ปรึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์วัชรชัยวิริยสุทธิวงศ์